สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูนิกอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทย เด็กๆจำได้หรือเปล่าคะอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนตัวอะไรไป อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนดอเด็กใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนพยัญชนะตัวใหม่กัน ครูนิกมีนิทานอีกเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า กระต่ายกับเต่า เรามาฟังนิทานเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งวิ่งเล่นอยู่ในป่าอย่างสบายใจ มันชอบดูถูกสัตว์อื่นว่าเชื่องช้า ไม่คล่องแคล่วว่องไวเหมือนกับมันเลย จนมันหลงตัวเองว่าไม่มีใครวิ่งชนะตนได้อย่างแน่นอน วันหนึ่ง กระต่ายเห็นเต่าคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม กระต่ายจึงหัวเราะเยาะเย้ยว่า มัวแต่คลานต้วมเตี้ยมอยู่แบบนี้ เมื่อไหร่จะถึงล่ะ ฮ่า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  เต่ารู้สึกไม่พอใจที่กระต่ายพูดจาแบบนั้นใส่ตน จึงพูดขึ้นว่า เจ้ากระต่ายหลงตัวเองอย่างเจ้า ไม่เห็นจะเก่งตรงไหน ดีแต่โม้ไปวันๆ กระต่ายผู้ทะนงในตนเองเห็นเต่าพูดจาอย่างนั้น จึงท้าวิ่งแข่งกับเต่า เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น กระต่ายวิ่งด้วยความเร็วสุดฝีเท้านำเต่าไปก่อน พอถึงกลางทางหันกลับไปมองข้างหลัง ไม่เห็นแม้แต่เงาของเต่า กระต่ายจึงนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ข้างทางจนเผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่ายังคงคลานต้วมเตี้ยมอย่างไม่ย่อท้อ เจ้ากระต่ายสะดุ้งขึ้นมาอีกที เมื่อเจ้าเต่าคลานจะถึงเส้นชัยแล้ว มันรีบวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หวังจะไล่ให้ทัน แต่ก็สายไปแล้ว เพราะเต่าสามารถเอาชนะกระต่ายได้ในการวิ่งแข่งขัน เจ้ากระต่ายเสียใจอย่างมากร้องห่มร้องไห้ ที่มันพ่ายแพ้เต่า คติสอนใจสำหรับนิทานเรื่องนี้คือ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น ความประมาทย่อมนำมาซึ่งความล้มเหลว และผู้เพียรพยายามจะประสบความสำเร็จ ครูนิกอยากจะบอกว่า ถ้าเด็กๆคนไหนรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรช้า ก็อยากจะให้เด็กๆพยายามแล้วก็ขยัน ค่อยๆทำ วันหนึ่งเด็กๆก็จะประสบความสำเร็จ สำหรับคนไหนที่ทำเร็วอยู่แล้ว หรือเก่งอยู่แล้ว ก็อย่าโอ้อวดตัวเองเหมือนกระต่าย แต่ให้เด็กๆยิ่งพยายามและขยันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ก็มาถึงตัวพยัญชนะที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือตัว ตอเต่าค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หนังสือเรียนของเด็กๆนะคะ ตอเต่าของเราอยู่ที่หน้า ยี่สิบห้า นะคะ หาเจอหรือยังคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าตอเต่าเขียนยังไง ให้เด็กๆเริ่มจากที่ไหนก่อนคะ หัวกลมๆใช่ไหมคะ ดูตามที่คุณครูเขียนนะคะ ถ้าเด็กๆฝึกเขียนดอเด็กแล้ว ตอเต่าก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่ข้างบนมีหัวโค้งๆสองครั้ง แต่ดอเด็กมีแค่หนึ่งครั้งใช่ไหมคะ คุณนิกเสร็จหนึ่งตัวแล้วนะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนจนครบนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมระบายสีเต่าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสร็จแล้วนะคะ เป็นเด็กดีนะคะเด็กๆ ครูนิกหวังว่าเราจะเจอกันที่โรงเรียนเร็วๆนี้นะคะ รักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ